เพจดังตอบชัด ทำไมดีเจแมนไม่ติดคุกตามพิงกี้ DSI 2 มาตรฐานหรือไม่ สืบเนื่องจากประเด็นของใบเตยสุธีวันและดีเจแมนพัฒนพลที่มีรายชื่อเอี่ยวคดี Forex 3D ทั้งคู่ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง พร้อมเดินทางไปพบ DSI เข้ารับทราบข้อกล่าวหา 3 ข้อ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้ ล่าสุดเพจ Facebook รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ได้โพสต์ Facebook ระบุไว้ว่ามีถามกันเข้ามาเยอะว่าทำไมดีเจแมนไม่ติดคุกตามพิงกี้ไปบ้าง เห็นพิงกี้โดนรวบเลย DSI 2 มาตรฐานหรือไม่ คือจริงๆแล้วพิงกี้โดนเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคม 2564 DSI ก็ประชาสัมพันธ์กันเต็มที่ แต่เชื่อไหมสื่อต่างๆแทบไม่แตะข่าวนี้กันเลย DSI และอัยการให้เวลาพิงกี้เกือบ1 ปีครึ่ง นับจากวันที่เรียกมาแจ้งข้อกล่าวหา จนถึงวันที่ศาลรับฟ้อง คราวนี้ถ้ามาพูดถึงดีเจแมนกับใบเตย ถ้า DSI โหดๆอาจจะรีบสรุปสำนวนส่งอัยการตุลาคมนี้ แล้วก็คงต้องลุ้นให้อัยการส่งฟ้องพฤศจิกายน 2565 ซึ่งถ้ายึดตามมาตรฐานเดียวกันกับพิงกี้ วันที่อัยการส่งฟ้องศาลจะให้จำคุกทันที ก็ต้องมารอดูกันครับว่าใน 16 คนที่ถูกเรียกมาจะอยู่เมืองไทย จนถึงวันที่ศาลสั่งจำคุกกี่คน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ